กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายน64 นะครับ ล่างนะครับ ย่าโมออกศึกนะครับ สรุปล่างนะครับให้หลัก 3 หลัก 4 หลัก 5 หลัก 0 นะครับ หลัก 3 นะครับ 31 33 34 37 หลัก 4 ให้มานะครับ 41 43 44 47 นะครับ หลัก 5 นะครับ 51 53 54 57 หลัก 0 นะครับ 01 03 04 07 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับย่าโมออกศึกนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายน64 นะครับ เด่นล่างนะครับ รัตน์ เกตุแก้วศิรินะครับ ให้มานะครับ ให้หลัก 1 หลัก 3 หลัก 4 หลัก 7 หลัก 7 หลัก 4 หลัก 3 หลัก 1 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ รัตน์ เกตุแก้วศิรินะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 1 มิถุนา64 นะครับเซียนมาตามนัดนะครับ ให้มานะครับให้หลัก 8 เด่น 8 วิ่ง 8 ลูด 8 เลยนะครับเซียนมาตามนัดนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบเลขไหน ชอบอาจารย์ไหนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ โชคดีมีโชค ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ